พูดมาขนาดนี้เราไปดูกุ้งเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้โอเค
โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกุ้งในบ่อที่เราพูดถึงกันเมื่อสักครู่กันเลย คุณผู้ชมตามมาเลยค่ะ
ค่ะ
ไปยกยอกัน นี่ไง ไทยเอ็กตร้าพลัสเอาละค่ะ เรามายกยอกันเลย ให้เห็นโอ้ยกุ้งดีดดีดปัวปัวเลยเห็นปะถ้ากุ้งแข็งอ้า ถ้ากุ้งแข็งแรง ก็จะเป็นแบบนี้โอ้โหไซส์ใหญ่มาก
หกสิบตัวเหรอ
อันนี้หกสิบตัวนะคะ เจ็ดสิบห้าวันหกสิบตัวแล้วแข็งแรงมากเลยอ่ะดูดิตัวใส แล้วก็กุ้งเหยียดยาวไม่เป็นตะคริวนะคะ ก็แปลว่ากุ้งแข็งแรงมาก โอเคจบใช้ไทยเอ็กตร้าพลัสมันเลิศอย่างนี้เนี่ยแหละ ตอนนี้ ดูเวลาก่อน เรายกยอกันเที่ยงเลยนะ ตะวันตรงหัวเลยนะคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวเรามายกดูอีกยอหนึ่งนะคะ คุณผู้ชม มันไม่ได้แบบว่าแข็งแรงแค่ยอเดียวนี้ยอที่สองแล้วนะเห็นไหมกุ้งเหยียดตัวยาวเลยไม่เป็นตะคริวไซส์ใหญ่มากๆ อันนี้ไซส์หกสิบตัวนะคะ อยู่ที่เจ็ดสิบห้าวันหกสิบตัว เห็นไหมตอนนี้เที่ยงกว่าๆเที่ยงกว่าๆเที่ยงครึ่งเท่านั้นเองนะคะ กุ้งก็ไม่เป็นตะคริวเห็นไหมตัวเหยียดยาวดีเลิศนะคะไทยเอ็กตร้าพลัสเท่านั้นค่ะ